กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียง ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ขอนำท่านเข้าสู่รายการพช.พบประชาชน ดำเนินรายการโดยนางสาวสาวิตรีอุดมพันธ์ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ กรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี 2565
พลังสตรียุคใหม่สร้างสุขได้ด้วยความมั่นคง จากความฝันของผู้หญิงตัวเล็กๆ สู่ความสำเร็จที่ไกลเกินคาดหวัง หนึ่งในเรื่องราวดีๆ ของคุณปทุมทิพย์แก่นจ้าย หญิงแกร่งแห่งเมืองสิงห์บุรี เจ้าของแบรนด์น้ำพริกปทุมทิพย์ น้ำพริกไทยจากสูตรโบราณสู่มาตรฐานสากล ของดีเมืองสิงห์บุรี ที่คนมาเยือนเมืองนี้ไม่ควรพลาด ที่จะแวะซื้อหาติดไม้ติดมือกลับบ้าน หรือนำไปเป็นของฝากเพื่อนบ้านเพื่อนฝูง หรือคนรู้จักให้ได้ลิ้มลองกันจุดเริ่มต้นของน้ำพริกปทุมทิพย์มาจากความรักในการปรุงรสอาหาร บวกกับความฝันว่าสักวันจะต้องเป็นเจ้าของกิจการอาหารให้ได้ทำให้เธอตัดสินใจสละเงินเดือนลูกจ้างชั่วคราวในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 เพื่อก้าวสู่เส้นทางการเป็นเจ้านายของตนเอง โดยลองทำน้ำพริกแจกจ่ายตามหมู่บ้าน หรือเทศกาลงานบุญต่างๆ เพื่อรับฟังคำติชมและนำมาพัฒนาจนกระทั่งสามารถนำออกขายได้และปรากฏว่าขายดีจึงได้ทำเรื่อยมาควบคู่ไปกับการขวนขวายหาความรู้และพัฒนาสูตรน้ำพริกใหม่ๆอยู่เสมอ ไปรับฟังเรื่องราวความเป็นมาจากคำบอกเล่าของคุณปทุมทิพย์ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรปทุมทิพย์ค่ะ
ตอนแรกเลยฝันอย่างเดียวว่าอยากเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเพราะเรารักมากเรื่องอาหารไทยขนมไทยเป็นชีวิตจิตใจที่รักมากมาในชีวิตตั้งแต่โตมาเลยทีนี้มีวันหนึ่งเราก็เลยว่าเงินเดือนลูกจ้างชั่วคราวมันได้น้อยเราก็กลับมาลองตำน้ำพริกไปแจกจ่ายเขากินเขาก็ชมว่าอร่อยเราก็เลยไปชวนเพื่อนๆที่ทำนาอยู่ลองมาทำน้ำพริกตำน้ำพริกขายกันไหมทำปุ๊บเราก็ขายดีขายดีมันก็เริ่มทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะมีซื้อสูตรตำราอาหารคือพยายามที่หาสูตรน้ำพริกให้ได้มากที่สุดผสมจนได้สูตรเข้าที่แล้วเป็นที่ยอมรับของทั่วๆไปน้ำพริกเราก็ดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
เคล็ดลับที่ทำให้น้ำพริกปทุมทิพย์โดดเด่นติดตลาด อยู่ที่การใส่ใจใส่ความรักในทุกขั้นตอนการผลิต ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบคุณภาพดีจากชุมชน การคัดสรรวัตถุดิบพิเศษจากแหล่งผลิตต่างๆ การปรุงรสที่คำนึงถึงความสะอาด ความพอเหมาะพอดีของส่วนผสม ระยะเวลาในการเคี่ยวปรุง หรือแม้กระทั่งการใช้เทคนิคถนอมอาหาร มาช่วยให้ไม่ต้องใส่สารกันเสียในน้ำพริก จนกลายมาเป็นน้ำพริกต้นฉบับสิงห์บุรีที่มีความแตกต่างทั้งรสชาติ คุณภาพ ความสะอาดและความปลอดภัย อีกหัวใจของความสำเร็จที่ทำให้ชื่อของน้ำพริกปทุมทิพย์เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ คือการได้รับโอกาสจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพราะการพัฒนาน้ำพริกแต่ละชนิดนั้นต้องใช้เงินทุน ซึ่งทางกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรปทุมทิพย์ได้กู้เงินของกองทุนจำนวน 200,000 บาท เพื่อนำไปขยายกิจการ ซื้อวัตถุดิบบรรจุภัณฑ์และพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันทางกลุ่มสามารถผลิตสินค้าออกสู่ตลาดมากกว่า 12 ชนิด มีน้ำพริกนรกปลาช่อน น้ำพริกนรกแมงดา น้ำพริกกุ้งกลางดง น้ำพริกปลาเสียบเป็นต้น ซึ่งน้ำพริกทุกชนิดล้วนผ่านการรับรองจากคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ได้รับมาตรฐานสินค้า OTOP และยังได้รับรางวัลการันตีจากเวทีประกวดอาหารระดับประเทศอีกมากมายและที่สำคัญทางกลุ่มยังได้เรียนรู้วิธีการบริหารจัดการเงินกู้ที่ได้รับมาให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิกทำให้สามารถปันผลส่วนของกำไรหลังหักค่าใช้จ่ายแก่สมาชิกได้ถึงเดือนละ 5,000 บาท และเก็บ10%เป็นเงินกองกลางสำหรับใช้เป็นเงินทุนสำรองหรือสวัสดิการแก่สมาชิก
เรากู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาเป็นจำนวนเงิน 200,000 มาซื้อวัตถุดิบแล้วก็บรรจุภัณฑ์เดือนหนึ่งเราขายน้ำพริกได้ 150,000 และสมาชิกก็จะแบ่งไปเดือนละ 5,000 5,000 จากกำไรตรงนี้นะคะและอีก 10% ก็คือมาตั้งไว้เป็นกองกลางเพราะเวลาขาดเหลือปุ๊บยังสามารถที่จะหยิบอีก 10% อันเนี้ยออกมาทำทุนได้ค่ะ
จากอาหารคู่สำรับของคนไทย สู่การพัฒนาเป็นน้ำพริกที่หลากหลายเหมาะกับยุคสมัย น้ำพริกปทุมทิพย์ก็ยังคงอยู่เป็นคู่สำรับของคนไทย ด้วยรสชาติคุณภาพและมาตรฐานที่เข้าไปอยู่ในใจของลูกค้า สามารถหาซื้อได้ทั้งจากหน้าร้านของกลุ่มปทุมทิพย์ ร้านขายของฝาก ห้างสรรพสินค้า บูธแสดงสินค้าโอท็อป รวมถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆนี่คือตัวอย่างความสำเร็จของกลุ่มอาชีพที่เป็นสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ได้นำเงินกู้ยืมของกองทุนไปใช้ประโยชน์ ซึ่งไม่เพียงทำให้สมาชิกหลายสิบชีวิตของกลุ่ม มีงานมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี แต่ยังได้แบ่งปันประโยชน์ที่ได้รับไปสู่ชุมชนและสังคมรอบข้าง โดยการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้สูงอายุในหมู่บ้าน หรือการเป็นศูนย์เรียนรู้ให้หลายๆกลุ่มได้มาศึกษาดูงาน พลังสตรียุคใหม่สร้างสุขได้ด้วยความมั่นคง ปัจจุบันมีกลุ่มสตรีในหลาย ๆ พื้นที่ที่ประสบความสำเร็จจากการรวมกลุ่มกันสร้างสรรค์โครงการและใช้ประตูแห่งโอกาสในการเข้าถึงเงินทุนดอกเบี้ยต่ำจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อนำไปลงทุนประกอบอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ต่อยอดสร้างผลกำไรจนกระทั่งสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ตนเองครอบครัวและชุมชนโดยรอบหนึ่งในตัวอย่างของกลุ่มสตรีที่ประสบผลสำเร็จสามารถเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจให้แก่สตรีกลุ่มอื่นๆได้ก็คือกลุ่มอาชีพแปรรูปปลานิลหอยจ้อปลาจังหวัดชลบุรี เมื่อเอ่ยถึงปลานิลหลายคนน่าจะนึกถึงปลานิลทอดเป็นอันดับต้นๆ ถัดมาก็น่าจะเป็นปลานิลนึ่ง ย่าง ต้มยำ ราดพริก และอีกหลากหลายเมนูตามแต่ประสบการณ์ของแต่ละคน แต่เชื่อว่าน้อยคนนักที่จะนึกถึงจ้อปลานิล ซึ่งคุณนุจรีบุญมีประธานกลุ่มอาชีพแปรรูปปลานิลจังหวัดชลบุรีได้เล่าถึงที่มาของการจัดตั้งกลุ่มว่าแต่เดิมชาวตำบลท่าข้าม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ได้เลี้ยงปลานิลเป็นอาชีพหลัก แต่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้ง ทำให้ปลานิลมีขนาดไม่ได้มาตรฐาน ราคาตกต่ำ ในขณะที่ต้นทุนการเลี้ยงกลับสูงขึ้น จึงได้ช่วยกันหาหนทางแก้ไขปัญหา ด้วยการตั้งกลุ่มรับซื้อปลานิลจากชาวบ้านในชุมชน มาแปรรูปเพิ่มมูลค่า ซึ่งทางกลุ่มมองว่าการจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าได้นั้น ต้องสร้างสรรค์ให้มีความแปลกแตกต่างจากที่อื่นๆและเป็นที่จดจำของลูกค้า จึงได้ร่วมกันพัฒนาจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ห้อยจ้อปลานิลสินค้าแปรรูปไฮไลท์ของกลุ่มอาชีพแปรรูปปลานิลชลบุรี ไปรับฟังเรื่องราวเพิ่มเติมได้จากคำบอกเล่าของคุณนุจรีค่ะ
รายได้มันก็ไม่พอกับรายจ่ายเนาะเพราะว่าการเลี้ยงปลาเนี่ยค่ะปีหนึ่งถึงจะจับครั้งหนึ่งเนาะจุดหลักก็คือชาวบ้านส่วนใหญ่นะแต่ก่อนเลยก็คือเลี้ยงปลานิลเป็นหลักก็เป็นการเลี้ยงแบบดั้งเดิมนะคะตามมีตามเกิดก็คือมีพืชผักที่เศษอาหารที่เหลือใช้อะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ต่อมาก็จะมีการปรับประยุกต์พัฒนาจากการเลี้ยงมาเป็นแปรรูปนะคะเพื่อเพิ่มมูลค่านะคะอย่างตัวที่เราเป็นไฮไลท์แล้วก็ตัวเด่นของเรานะคะตอนนี้ก็จะมีเป็นตัวจ้อปลานะคะ
จุดเด่นของจ้อปลานิลที่นี่ นอกจากจะใช้เนื้อปลานิลของชุมชนท้องถิ่นมาเป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งสอดรับกับความนิยมของคนรักสุขภาพแล้ว ยังได้ผ่านกระบวนการปรุงรสให้ถูกปากผู้บริโภค การประยุกต์ใช้สมุนไพร 7 ชนิด มาเป็นส่วนผสมเพื่อช่วยลดความดัน ไขมัน เบาหวาน และอีกหลากหลายสรรพคุณทางยา และการพัฒนาคุณภาพมาตรฐาน จนได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เรียกว่าตอบโจทย์สำหรับคนรักสุขภาพอย่างแท้จริง หนึ่งในปัจจัยความสำเร็จที่สำคัญ คือการได้เงินทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในอัตราดอกเบี้ยต่ำเพียงร้อยละ 0.1 ต่อปี ซึ่งเงินทุนนี้ได้นำมาพัฒนาต่อยอด สร้างรายได้ สร้างความมั่นคงในอาชีพให้กับสมาชิกภายในกลุ่ม ด้วยการขายจ้อปลานิลกิโลกรัมละ 300 บาท เฉลี่ยขายได้เดือนละ 30-50 กิโลกรัม สมาชิกกลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้น 3,000 ถึง 8,000 บาทต่อเดือน และทางกลุ่มได้มีการบริหารจัดการเงินทุนกู้ยืมที่ได้รับมาอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำบัญชีกลุ่มและแจกแจงแก่สมาชิกอย่างโปร่งใส และมีเงินชำระคืนกองทุนได้ตามกำหนด
เงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยสร้างมาตรฐานอย.ให้นะคะก็ทำให้เราเนี่ยขายจ้อได้กิโลตกประมาณ300 บาทซึ่งก็สามารถที่จะสร้างอาชีพแล้วก็ความมั่นคงให้กับสมาชิกในกลุ่มค่อนข้างมากเลยค่ะของเราจะมีบัญชีกลุ่มนะคะซึ่งพอถึงสิ้นเดือนปุ๊บเนี่ยเราก็ไปถอนเงินทางนั้นนะคะที่จำหน่ายได้นะคะเอาไปชำระคืนให้กองทุนนะคะซึ่งเราก็จะเก็บสลิปแล้วก็เอามาบริหารจัดการคือทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็แจกแจงลูกกลุ่มทุกเดือนค่ะ
กลุ่มอาชีพแปรรูปปลานิลหอยจ้อปลานิลจังหวัดชลบุรี ถือเป็นอีกหนึ่งกลุ่มอาชีพของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ตัดสินใจนำปลานิลมาแปรรูป และสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคง ให้กับสมาชิกกลุ่มได้อย่างยั่งยืน อีกทั้งยังมีการบริหารจัดการกลุ่ม เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์ มีคุณภาพมาตรฐานทุกวันนี้ทางกลุ่มได้ต่อยอดพัฒนาการตลาดผ่านช่องทางออนไลน์ โดยมีเพจและไลน์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลานิลแปลงใหญ่ เป็นการปรับตัวสู้ภัยวิกฤตโควิด ซึ่งได้ผลตอบรับเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าเป็นการสนับสนุนให้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ทำจากใจไปถึงมือลูกค้าอย่างแท้จริง พลังสตรียุคใหม่สร้างสุขได้ด้วยความมั่นคง ท่ามกลางสังคมที่ทุกคนต่างต้องดิ้นรนแข่งขันและปรับตัวไปตามการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์บ้านเมือง แต่บ้านจะยังคงเป็นที่พักพิงใจของสมาชิกในครอบครัวเสมอ จะดีสักแค่ไหนหากเราสามารถเลือกชีวิตการทำงานไปพร้อมกับการดูแลคนในครอบครัวได้ ไม่ต้องทุ่มเทเวลาทั้งชีวิตเพื่อแลกกับค่าจ้างดังเช่นคุณตุลาพรสุบรรณวงศ์ที่เลือกยึดเส้นทางอาชีพผ้ามัดย้อมเพื่อจะได้กลับไปดูแลพ่อที่บ้านเกิดและได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีผ่านโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำนำไปสู่การเรียนรู้และสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่งดงามโดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวออกมาให้ได้ชื่นชมกัน คำถามแรกที่คุณตุลาพรถามกับตัวเองเมื่อต้องกลับมาอยู่บ้านเกิดคือจะทำอาชีพอะไรให้มีรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องโดยสามารถทำงานอยู่ที่บ้านได้ด้วยนับว่าโชคดีที่เธอเรียนจบด้านเคมีสิ่งทอจึงพอมีวิชาติดตัวมาทำอาชีพผ้ามัดย้อมซึ่งหลังจากทำได้ระยะหนึ่งก็มีน้องๆในหมู่บ้านสนใจอยากทำบ้างจึงได้ชักชวนกันจัดตั้งเป็นกลุ่มแปรรูปผลผลิตผ้ามัดย้อมตำบลเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงรับฟังเพิ่มเติมจากคุณตุลาพรประธานกลุ่มแปรรูปผลผลิตผ้ามัดย้อมตำบลเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงค่ะ
พี่เริ่มต้นจากการที่พี่ได้เรียนมาพี่จบทางด้านเคมีสิ่งทอนะคะแล้วก็ มีความจำเป็นต้องกลับมาอยู่บ้านที่เขาชัยสนเพื่อดูแลพ่อแล้วก็คือโจทย์ต้องหาอาชีพที่เราอยู่กับบ้านได้แล้วก็คิดว่าเราต้องมีออเดอร์มาอะไรเงี้ยค่ะพี่เริ่มต้นจากการทำแบรนด์คนังพอว่าทำได้สักระยะหนึ่งมีน้องๆเขาก็อยากจะทำผ้ามัดย้อมด้วยบอกว่าพี่ตูนหนู ย้อมผ้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะงั้นเรามาตั้งกลุ่มกันค่ะ
ลวดลายที่สวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของผ้ามัดย้อมเขาชัยสน เริ่มต้นจากโจทย์ที่ว่าจะทำอย่างไรให้สินค้าของกลุ่มมีความแตกต่างจากที่อื่น เพื่อจะได้ไม่มีคู่แข่งนำมาสู่การคิดค้นวิธีการมัด การคัดสรรสีจากธรรมชาติ 100% และการพัฒนากรรมวิธีการย้อมผ้าให้ได้สีเข้มสด มีลวดลายคมชัด ไม่ต่างจากการย้อมผ้าด้วยสีเคมี ผนวกกับการนำความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายมากขึ้น จากเดิมที่ทำเพียงผ้าผืนส่งขาย ปัจจุบันได้แปรรูปเป็นสินค้าอื่นๆอีกมากมาย เช่นหมวก ผ้าพันคอ ยางมัดผม พวงกุญแจ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าให้มากขึ้น จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กลุ่มแปรรูปผลผลิตผ้ามัดย้อมเขาชัยสนมีความเข้มแข็งมากขึ้น เป็นผลมาจากการกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อนำมาใช้จ่ายเป็นเงินทุนหมุนเวียน และจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆ เพราะแม้ว่าผ้ามัดย้อมเขาชัยสนจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นในปัจจุบัน แต่ทางกลุ่มก็ไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาสินค้าใหม่ๆ โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มเสื้อผ้า เช่นชุดทำงาน ชุดสูท ชุดเดรส ควบคู่ไปกับการพัฒนาให้สอดคล้องกับกระแสแฟชั่นที่มีความเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ ประตูแห่งโอกาสในครั้งนี้ยังช่วยให้ทางกลุ่มได้รู้จักเรียนรู้การบริหารจัดการเงินกู้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิก โดยหลักการบริหารงานของกลุ่มเป็นลักษณะของการจ่ายค่าตอบแทนตามการทำงาน ใครทำงานมากได้เงินมาก ไม่ต้องรอเงินปันผล บางคนขยันทำงานก็จะได้ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือน และถ้ามีออกบูธขายสินค้าตามที่ต่างๆ รายได้เฉลี่ยจะตกอยู่ที่เดือนละ 8,000 บาทเลยทีเดียว ไปรับฟังเพิ่มเติมจากคุณตุลาพรค่ะ
จริงๆแล้วเราก็ต้องการทุนเพิ่มเราก็เลยได้ขอกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีซึ่งดอกถูกแล้วก็เพื่อให้เราได้สร้างอาชีพก็ทำให้ชีวิตของทุกคนก็ดีขึ้นได้จุนเจือขึ้นในช่วงวิกฤตนี้ค่ะก็กลับขอบคุณนะคะที่มีกองทุนนี้ทำให้กลุ่มของเราอะค่ะสามารถช่วยให้เรามีอาชีพให้เรายั่งยืนได้จริงๆค่ะแล้วเราก็มีความสุขกับการที่เราได้อยู่ในท้องถิ่นในบ้านของเราค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจในการสร้างสรรค์งานศิลปะบนผืนผ้า ควบคู่กับการรักษาเอกลักษณ์ของผ้าท้องถิ่นไว้ได้อย่างสวยงามทำให้กลุ่มแปรรูปผลผลิตผ้ามัดย้อมตำบลเขาชัยสน เป็นอีกต้นแบบของกลุ่มสตรีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งไม่เพียงแบ่งปันรายได้แก่สมาชิกในกลุ่มเท่านั้น แต่ยังได้เปิดโอกาสให้คนในชุมชน เช่นผู้สูงอายุสามารถรับงานบางอย่างไปทำที่บ้านได้ เป็นเหมือนการกระจายรายได้ให้คนในชุมชนอีกทางหนึ่ง อีกทั้งได้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เยาวชนในเขาชัยสนที่มีความสนใจได้เข้ามาเรียนรู้อีกด้วย ยังมีกลุ่มสตรีอีกจำนวนมากที่ประสบความสำเร็จจากโอกาสที่ได้รับจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ติดตามรับฟังกันได้ในครั้งต่อไปค่ะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สำนักงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ยังมีกลุ่มสตรีอีกจำนวนมากที่ประสบความสำเร็จจากโอกาสที่ได้รับจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ติดตามได้ในตอนต่อไปค่ะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย
ที่จบไปนั้นเป็นรายการพช.พบประชาชน ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด 421 สถานีทั่วประเทศ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี 2565 ท่านสามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้ ทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
ขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา หากมีปัญญาก็พัฒนาขึ้นได้ จิตสำนึกพึ่งตนเองตั้งไว้ อดทนจริงใจสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนา ปลูกรักผู้ปลูกปัญญา จะพัฒนาสร้างชุมชนอย่างยืน คนทุกคนร่วมสุขสดชื่น สังคมอย่างยืนด้วยเครือข่ายร่วมพัฒนา ผสมงานประสานใจจะทำอะไรเอาชุมชนเป็นที่ตั้ง มุ่งช่วยคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ไม่ทิ้งใครให้ต้องอยู่ข้างหลัง พัฒนาสร้างสรรค์สร้างไทยให้ยั่งยืน มีจิต รวมพัฒนา คือจิตอาสาสร้างสังคมให้ยั่งยืน จะพัฒนาเริ่มที่ตนใช้คนอื่น ยืนหยัดหยัดยืนเพื่อเมืองไทยของเรา ขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา หากมีปัญญาก็พัฒนาขึ้นได้ จิตสำนึกพึ่งตนเองตั้งไว้ อดทนจริงใจสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนา ปลูกรักผู้ปลูกปัญญาจะพัฒนาสร้างชุมชนอย่างยืน คนทุกคนร่วมสุขสดชื่นสังคมยั่งยืนด้วยเครือข่ายร่วมพัฒนา ผสมงานประสานใจจะทำอะไรเอาชุมชนเป็นที่ตั้ง มุ่งช่วยคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ไม่ทิ้งใครให้ต้องอยู่ข้างหลังพัฒนาสร้างสรรค์สร้างไทยให้ยั่งยืน มีจิต รวมพัฒนาคือจิตอาสาสร้างสังคมให้ยั่งยืนจะพัฒนาเริ่มที่ตนใช้คนอื่นยืนหยัดหยัดยืนเพื่อเมืองไทยของเราจะพัฒนาเริ่มที่ตนใช้คนอื่นยืนหยัดหยัดยืนเพื่อเมืองไทยของเรา
ไอดินกลิ่นฟางยังจำฝังใจ ถึงแม้ตัวไกลแสนไกล หัวใจก็ยัง อยู่ทุ่ง อยู่กรุงสู้งานหวังทางบ้านมีเงินคำจุน ทำงานหัวใจว่าวุ่น เบื่อกรุงอยากคืนบ้านนา ไอดินกลิ่นฟางเฝ้าตามย้ำเตือนตอกย้ำมิให้ลืมเลือนคอยเตือนให้หวนคืนทุ่ง อยู่กรุงเพื่องานหรือคืนบ้านสร้างฝันทิ้งกรุง ใครครวญทบทวน จึงมุ่งคืนทุ่งผดุงบ้านนา มนโคกน้องนา นำพาให้เป็นพี่น้อง ผูกพันปรองดอง ร อยใจร่วมกันฝัน ฝ่า ร่วมอุดมการณ์สร้างความหวังได้โคกนองนา ประยุกต์ศาสตร์พระราชา รวมน้ำใจมาต่อเติมสร้างสรรค์ ให้ดินกลิ่นฟางกลางโคกน้องนา สวรรค์กลางดงพงป่า บ้านนาก็พลัน สดชื่น มุนโคกน้องนาดินน้ำคนป่าสุขสันต์ยั่งยืนมองใครล้วนดูสดชื่น ยั่งยืนด้วยโคกน้องนา มนโคกน้องนา นำพาให้เป็นพี่น้อง ผูกพันปรองดอง ร้อยใจร่วมกันฝันฝ่า ร่วมอุดมการณ์สร้างความหวังได้โคกน้องนา ประยุกต์ศาสตร์พระราชา รวมน้ำใจมาต่อเติมสร้างสรรค์ ให้ดินกลิ่นฟางกลางโคกน้องนา สวรรค์กลางดงพงป่า บ้านนาก็พลัน สดชื่น มุนโคกน้องนาดินน้ำคนป่าสุขสันต์ยั่งยืนมองใครล้วนดูสดชื่นยั่งยืนด้วยโคกน้องนา